สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับเรื่องราวที่สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างหลากหลาย กับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ชีวิตที่ร่าเริง กับผลลัพธ์ที่ได้ ผู้ฟังทุกท่านครับ ความร่าเริงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ถวิลหา ทุกครอบครัว ทุกตัวบุคคล ต่างล้วนต้องการความร่าเริงนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นณแห่งหนตำบลใดเนี่ย ย่อมสร้างและอุดมไปด้วยความสุขเสมอครับหากมีความร่าเริง คำคำนี้จึงมีส่วนหรือเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิต แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบ และขอบเขตของความเหมาะสมถูกต้องตามกาลเทศะไม่ประเจิดประเจ้อผิดที่ผิดทางผิดงานผิดเทศกาลในทุกกรณี มิฉะนั้นความร่าเริงก็จะกลายเป็นความร่วงโรยได้ครับ ความร่าเริงของชีวิตสร้างได้ครับ แน่นอน สิ่งแรกเลยก็คือมนุษย์เรา ถ้าอยากให้ตัวเขานั้นร่าเริง ครอบครัวนั้นอยากให้มีบรรยากาศแห่งความร่าเริง ชุมชน สังคม ท้องถิ่น หน่วยงาน องค์กร หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด หากต้องการมีความร่าเริง ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานใดๆหรือแม้กระทั่งการดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงวันต้องเริ่มต้นที่มีจิตคิดดีครับ จิตที่คิดดีเกิดขึ้นจากผู้นำ ใครที่เป็นผู้นำในสิ่งที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ ต้องเป็นผู้ที่มีจิตที่คิดดี เพราะเขาจะโน้มนำเขาจะเป็นตัวอย่าง เกิดให้การประพฤติปฏิบัติตาม ผู้นำชุมชนมีจิตคิดดีชุมชนเข้มแข็ง ผู้นำครอบครัวมีจิตที่คิดดีครอบครัวสุขสมบรรยากาศดีมาก ผู้นำหน่วยงานมีจิตที่คิดดีผลผลิตดี มีธรรมาภิบาลมีความเป็นอยู่ที่เป็นเลิศ องค์กรต่างๆมีผู้นำผู้บริหารสูงสุดมีจิตที่คิดดี หน่วยงานหรือองค์กรนั้นๆก็เป็นที่รู้จักได้รับการคัดเลือก มีการให้คะแนนก็จะได้เกรด A นะครับหรืออื่นๆอีกมากมาย ผู้นำประเทศ ผู้นำจังหวัด ผู้นำอำเภอผู้นำตำบลผู้นำหมู่บ้าน หากเริ่มต้นที่จิตคิดดีอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง เกิดการเจริญเติบโต เกิดการขยายตัว มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย จะเห็นได้ว่า จิตที่คิดดีจึงเป็นจุดเริ่มต้น ระหว่างทางของการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนการใช้ชีวิตที่อยากจะมีชีวิตที่ร่าเริงนั้นแล้วก็ การควบคุมอารมณ์บริหารความรู้สึกได้ก็เป็นสิ่งที่ต้องมีและตามมา จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าครอบครัวหรือสังคมนั้นๆอุดมหรือเต็มไปด้วยคนที่อารมณ์ร้อนแรงโมโหง่าย ไม่เคยบริหารหรือดูแลความรู้สึกของตัวเองแสดงออกแบบเหยียดหยามกักขระ โหดร้ายทารุณนะครับเป็นคนที่ไม่มีความเมตตาปราณีเห็นแก่ได้โฉกฉวยผิดศีลธรรม พินาศหมดครับ ในทางตรงกันข้ามแต่ถ้าหากว่าเราควบคุมอารมณ์อยู่นิ่งขรึมสงบเยือกเย็นนะครับมีจิตใจเป็นผู้ให้บริหารความรู้สึกได้อย่างสบายสบายนะครับมีสติมีสมาธิในการคิดพูดทำพอเราควบคุมอยู่เราบริหารได้ เส้นทางของการนำพาความร่าเริงเข้ามาสู่องค์กรหรือตัวบุคคลหรือชุมชนนั้นๆก็จะปรากฏขึ้นอย่างเป็นกระบวนการ ชีวิตที่จะร่าเริงได้นั้นก็ต้องมีความปรารถนาดีเนี่ยเป็นพื้นฐาน เกิดอะไรขึ้นครับถ้าทุกสังคมมีความปรารถนาดีต่อกันและกัน จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าทุกหน่วยงานทุกธุรกิจมีความปรารถนาดีให้ลูกค้าได้รับบริการที่ดีมีความถูกต้องไม่เอารัดเอาเปรียบมีความปรารถนาดีที่จะให้มนุษย์นั้นได้กินอิ่มนุ่งอุ่นได้อวดไม่อดพื้นฐานที่ดีแบบนี้เนี่ยแหละครับที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชนสร้างความแข็งแรงให้กับผู้คนไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนถ้ามีความปรารถนาดีที่มีความจริงใจเป็นพื้นฐานแล้วก็สังคมนั้นน่าอยู่มากๆครับ ต่อมาคือชอบเป็นผู้ให้รักในการแบ่งปันอันนี้ชัดเจนครับหวงไว้กับเราอยู่ได้ไม่นานก็หมดไป แบ่งบางส่วนส่งให้ส่งให้ด้วยใจเกิดการขยายตัวครับ การที่ต้องการจะมีชีวิตร่าเริงเริ่มต้นจากตัวบุคคลเนี่ย ถ้าทุกบุคคลในโลกใบนี้ชอบในการเป็นผู้ให้ที่เหมาะสมมีเหตุผลนะครับรักในการที่จะแบ่งปันในการที่จะหยิบยื่นสังคมน่าอยู่มากๆนะฮะชีวิตมันร่าเริงจริงนะมันมีแต่ความสุขนะครับ ต่อมาคือมีความสุข ที่เห็นผู้คนประสบความสำเร็จ พร้อมที่จะแสดงความยินดีนะครับเห็นใครประสบความสำเร็จโอ้ยมีความสุขจังเลยอ่ะขอร่วมแสดงความคิดเห็นแสดงความยินดี ในโลกออนไลน์ที่เราเห็นได้ง่ายๆก็คืออย่างในตัวของสื่อออนไลน์เนี่ยเมื่อใครโพสต์สิ่งที่เขาประสบความสำเร็จ เพียงแค่ผู้คนเข้าไปกดชื่นชมมีถ้อยคำที่แสดงความยินดีมันมีความสุขจริงๆนะมันแลดูร่าเริงนะครับมันแลดูสดใส ทั้งผู้ที่รับการชื่นชมก็มีพลังส่วนผู้ที่กระทำเป็นผู้ที่แสดงความยินดีเนี่ยก็รู้สึกโอ้เราก็เป็นผู้ให้เนาะให้ความรู้สึกด้วยการแสดงออกนะครับขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ กฎแห่งแรงดึงดูดก็จะส่งมอบแต่เรื่องราวดีๆให้กันและกันสังคมนั้นก็น่าอยู่นะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องรุนแรงก็จะลดลงนี่แหละครับนี่คือความสุขของการที่เราเห็นผู้คนประสบความสำเร็จพร้อมแสดงออก ต่อมามีจิตอาสาพร้อมให้อภัยนะครับ แน่นอนฮะทุกสังคมเนี่ยมีจิตอาสาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับรถเสียช่วยเข็นนะครับน้ำท่วมช่วยกันหาทางแก้ไขเพลิงไหม้ช่วยกันดับช่วยกันหาทางออกนะครับหรืออื่นๆอีกมากมายการเป็นผู้ที่มีจิตอาสาในสิ่งที่เหมาะสมไม่มากเกินไปแต่อย่าน้อยจนเหือดหายนะฮะมันก็จะทำให้สังคมน่าอยู่ชีวิตเราร่าเริงแน่นอนคนทำความดีฮะกลับบ้านเหนื่อยแค่ไหนนั่งพักแล้วก็มีความสุขแล้วนะครับพร้อมให้อภัยในทุกเรื่องที่เห็นนะครับที่มันไม่รุนแรงนะฮะเราต้องพร้อมให้อภัย ซึ่งมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับเรื่องของการให้อภัยเนี่ย ครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสได้อ่านเรื่องของคิมฟุกนะฮะซึ่งเป็นยุคนั้นเป็นเด็กน้อยชาวเวียดนามที่ถูกทหารอเมริกันเนี่ยขับรถไม่ขับรถขับเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะครับที่เป็นภาพดังออกไปทั่วโลกที่เป็นเด็กน้อยวิ่งไม่สวมเสื้อผ้าหนีเปลวเพลิงหนีเปลวไฟในสงครามเวียดนามในยุคนั้นนะครับ ปรากฏว่า คิมฟุกเนี่ยต้องผ่าตัดนับครั้งไม่ถ้วนนะครับปางตายทีเดียวนะครับปรากฏว่าเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ย บุคคลท่านนี้ท่านให้อภัยต่อนักบินครับจึงถูกเชิญเนี่ยให้ไปพูดที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เธอบอกว่าเธอให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเพราะเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้เชื่อไหมครับว่านักบินคนนั้น นั่งอยู่ในสถานที่ปาฐกถานั้นด้วยนะครับและมีคนมาบอกกับเธอว่านักบินคนนั้นอยู่ในห้องแห่งนี้ขอพบเมื่อพูดจบทุกท่านครับ เมื่อนักบินที่เคยทิ้งระเบิดลงไปยังบ้านของเธอมาเจอกับคิมฟุกนะฮะซึ่งตอนนั้นก็เติบใหญ่เป็นสาวใหญ่แล้วซึ่งเธอก็ได้บอกว่า ฉันให้อภัยเรื่องราวที่ผ่านมาฉันอยากให้โลกนี้มีแต่สันติภาพมีแต่ความสุขทุกท่านครับ คนที่ครั้งหนึ่งเคยจะตายคาเปลวเพลิงกลับให้อภัยผู้ที่เคยขับเครื่องบินมาทิ้งระเบิดลงในบ้านของเธอได้มันคือการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับนี่คือตัวอย่าง ต่อมานะครับชีวิตที่จะร่าเริงก็คือชอบคิดแต่เรื่องราวที่สร้างสรรค์ครับ เห็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหเราคิดแต่เรื่องดีๆเนาะมันร่าเริงจริงๆนะมันมีความสุขอะ หาโอกาสในการส่งเสริมสนับสนุนผู้คนในสังคมอยู่เสมอไม่รู้ล่ะใครต้องการที่จะประสบความสำเร็จหรือมีความสุขอะไรเราก็ส่งเสริมเขาเนาะ เป็นคนที่มีกรอบความคิดพร้อมเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ตลอดเวลา ดังนั้นครับชีวิตที่ร่าเริงก็จะส่งผลให้ตัวของเรานั้นเนี่ยมีครอบครัวที่สดใส สังคมก็เจริญก้าวหน้า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราควรดูแลและเอาใจใส่ครับ การเป็นผู้ให้ผู้แบ่งปันเป็นสิ่งสำคัญในสังคมขอผู้ฟังทุกท่านโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับผู้คนไทยนะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ